สวัสดีครับยามเช้าวันนี้มาดูขั้นตอนที่3สำหรับการทำจุลินทรีย์จาวปลวกแบบผงนะครับเนี่ย ตอนนี้เราแช่ไปกี่วันแล้ว เราเอาสงมาแล้วนี่
ครับ
สงมา
แช่ได้ 5-7 วันก็คือสงข้าวที่แช่โดยน้ำจุลินทรีย์จาวปลวกเข้ามาใส่ตะกร้า
อาจารย์ใครดูคลิปที่แล้วก็จะเห็นเนาะ
เอาไว้ ในตะกร้านี่ประมาณ2 วันไม่ประมาณฮะ2 วันเป๊ะเลยคือครบวันนี้แหละ
ให้
ความ
มันสะเด็ดน้ำเนาะ
ให้มันสะเด็ดน้ำจนแห้งเขาเรียกว่าแห้งกรังเนาะแห้งกรังก็คือว่าแห้งขนาดนี้นะครับตามเนื้องานนี่แห้ง
แห้งคือ เนี่ย
ครับนี่แห้งแล้วสะเด็ดน้ำไว้2 วัน
นี่นะครับนี่
สภาพ ปลายข้าวที่แช่น้ำจุลินทรีย์จาวปลวกคือแห้ง
นะ
สนิทและ สนิทมากแล้วครับทีนี้ก็
ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาปลายข้าวที่สงขึ้นมาสะเด็ดน้ำนี่เทใส่กะละมังโอ้หนักอยู่ครับ
หักไป
หนักอยู่
แล้วก็จะมีน้ำ ที่เหลือนะครับนี่
ครับ นี่ครับ
นี่
แต่ก้นก็ยังแฉะบ้างนิดหน่อยถือว่าส่วนน้อยที่ยังมีความชื้นอยู่แต่ว่าส่วนมากจะแห้ง
ก็ถือว่าเนี่ยประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่
ครับ
ลักษณะก็จะเป็นนี้กลิ่นจะเป็นไงกลิ่น
นี่คือ ครับกลิ่นนี่เหมือนมากๆคือแป้งหมักขนมจีนที่ปู่ย่าตายายเคยพาทำสมัยโบราณนะครับ ครับปู่ย่าตายายเคยพาทำ
นี่นะครับนี่
เหมือนมากครับกลิ่นอันเดียวกันกับแป้งขนมจีนที่หมัก นะครับ
เอามาใส่ทั้งหมดเนาะ
ครับก็คือทยอยใส่หมดเลยน่าจะพอเนาะกะละมังเรา
หม้อพอ
ครับ นี่ครับ
นี่นะครับก็คือหลังจากเราแช่ไว้ประมาณสัก7 วัน
จุบ
แล้วเราก็เอามา ภาษาโคราชประสงค์เอามาใส่ที่กรองให้มันสะเด็ดน้ำ
ครับ
แล้วก็เอามาเทใส่กระบะ เพื่อไปสู่ขั้นตอนต่อไป นี่นะครับ ก็ใช้ตะกร้าแล้วก็ใช้ผ้าแยงรองนี่นะครับนี่การทำจุลินทรีย์จาก
ครับ
เป็นแบบแห้งนะครับที่เราใส่ซอง นี่นะครับ ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป
ครับขั้นตอนต่อไปก็คือ
ก็คือเราจะต้องทำยังไง
ขั้นตอนต่อไปก็ หาลำอ่อน มาเป็นอาหารให้เขาช่วงที่จะ หลังจากผสมลำอ่อนกับข้าวปลายที่เราแช่น้ำได้ที่แล้วนี่ก็เอาไปอบอีกทีหนึ่งนะแต่ขั้นตอนก่อนไปอบคือต้องผสมลำอ่อนให้เข้ากันก่อน
การเรียกลำอ่อนนี่จะเป็นตัวกระตุ้นให้จุลินทรีย์ได้เดินเชื้ออีกทีหนึ่ง
ครับให้เดินเชื้อให้กลับมามีความสมบูรณ์แข็งแรงและมีปริมาณเชื้อที่มากขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
กระตุ้นให้มันตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
โดยใช้ลำอ่อนเป็นตัว
ล่อ
กระตุ้นเป็นอาหาร
ตัวกระตุ้นตัวล่อ
ลำอ่อนนี้สัดส่วนยังไงที่
สัดส่วนก็คือปลายข้าว10กิโลต่อลำอ่อน2กิโล ในเคสตรงนี้ก็คือปลายข้าวทั้งหมด1ถุงเนี่ย50กิโลก็ใช้ลำอ่อนทั้งหมด10กิโลครับ
ก็เตรียม
คือ10 ต่อ 2นะครับ นะ
นะพูดง่ายๆถ้าสัดส่วนง่ายๆคือลำปลายข้าว5กิโล ลำอ่อน1กิโลนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
อันนี้เรา ใช้ปลายข้าวประมาณ50กิโล ที่มันเยอะนี่เพราะว่ามันบวมนะครับมันตื่นขึ้นก็ค่อยๆผสมให้มันเข้ากันต้องผสมให้เข้ากันนะครับอย่าไปใส่เฉยๆใช้การผสมเหมือนปูนนะ
ครับ
งั้นเราผสมปูน
ครับ นะอาจารย์
ที่เราต้องมีขั้นตอนการทำนี่เพื่อ
เป็นก้อนเราก็ใช้
นี่สูตรขอทบทวนอีกทีนะครับก็สูตรนี้เดี๋ยวอาจารย์กมลได้พาทำมาว่าทำลักษณะนี้ได้ เชื้อที่ดีแล้วก็ เอาไปใช้งานต่อได้นะครับ อันนี้อยู่ในขั้นตอนของทำ จุลินทรีย์จาวปลวก จากน้ำไปสู่การเป็นทำเป็นผงนะครับเนี่ย ที่ท่านได้ชมไปแล้วประมาณ2คลิปไปแล้ว ขั้นตอนการทำจุลินทรีย์จาวปลวกแบบผงนะครับ ก็ สามารถ นำไป ฝึกทดลองทำเรียนรู้ทำนะครับ ถ้าเราจาวปลวกแบบผงมันจะเก็บได้นานถ้าเราเก็บในที่ที่ไม่มีความชื้นใส่ซองแพ็คหรือว่าใส่ ขวดใส่โถไว้ก็ได้นะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่จะให้เติมลำ เพื่อจะให้กระตุ้นที่จุลินทรีย์ที่เราแช่ในเม็ดข้าวมันก็ ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็นำไปอบ ตอนนี้ก็จะอยู่ในกระบวนการที่ นะผสมไม่เข้าทันเสร็จแล้วเราก็จะไปมัดด้วยผ้าแยงเหมือนตอนที่เราขยายด้วยนี่ จากผงไว้เป็นน้ำนะครับ ที่เราเคยนำเสนอจาก คลุกข้าวสุก แต่ตอนนี้เป็น ปลายข้าวดิบที่เราแช่ไว้แล้ว ขั้นตอนต่อไปยังไงนะหลังจากผสม
ครับหลังจากผสมลำอ่อนกับปลายข้าวที่แช่
ปลายข้าวที่เราแช่น้ำนะ
ได้ที่จน ลำอ่อนกับปลายข้าวคลุกเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็เตรียมที่จะ
นี่
ตักใส่ผ้าแยงมัดเป็นตุ้มเพื่อที่จะเอาไปอบในกะละมัง ปูนผสมปูนนะครับนี่คือ
กะละมังอบนะที่จะอบนะ
การ เราใช้
ถ้าไม่มีถังปูนก็ได้มีถ้าเราทำเล็กๆน้อยๆก็
วัสดุที่ กะละมังซักผ้าได้ไหมครับได้ครับ
ได้ ให้มันเป็นที่
คืออยู่
ปิดกันแสงอบให้อากาศนะฮะอบให้มันร้อน
ครับ
ประเด็นหลักเรื่องการอบให้มันร้อนเนาะ
ครับอบให้มันร้อนให้เชื้อมันเดิน แล้วก็ให้เจ้าปลวกนี่เขาได้ ขยายตัวในรูปแบบแห้งอีกรอบหนึ่ง ครับ ปริมาณนี้นะครับเนาะ ฮะนี่ ก็คือกะเอาในทุกท่านที่จะเอาไปต่อยอดทำต่อก็กะเกณฑ์เอาตามความเหมาะสมที่ท่านได้ทำนะครับส่วนที่ศูนย์ของเราก็จะทำลักษณะนี้ ขนาดตุ้มที่เราห่อก็ปริมาณนี้
แล้วก็
ครับ
มัดให้แน่น
มัด
มัด
ได้ ครับ นะครับ มัดได้ก้อนขนาดนี้มันกำลังพอดี
มัดให้มันตึงเลยนะไม่ต้องให้มันขยับได้นะ
ครับ ครับ
เป็น
ให้มันตึงและมันก็จะเป็นตุ้มที่พอดีพอเหมาะ เวลาเราเอาไปทำต่อมันก็สะดวกเราด้วยครับ นี่คือการ
เราก็จะตัดผ้าแยงประมาณสัก70 คูณ 70เนาะ
ครับครับความยาวความกว้างของผ้าแยงที่จะมาห่อ
เยอะ หมอครับตัด
ที่ศูนย์ของเราใช้ ขนาดความกว้าง70 คูณ 70นะฮะ
ลองยกขึ้นมาก็จะได้ตุ้ม
นี่คือตุ้มตอนที่เรามัดพร้อมที่จะไปอบ
อันนี้ก็คือนี่แหละได้แล้ว
ครับหนึ่งตุ้มหนึ่งห่อ
ขั้นตอนต่อไปก็
คือ เอาไปอบไปครอบด้วยกระมังผสมปูน
ลองอบยังไงไปตามไปดู
ครับ ครับเดี๋ยวจะ ก่อนที่จะอบตรงนี้เราก็เตรียม ไม้เพื่อที่จะมาวาง ตะแกรงพลาสติก นะครับ
เอาไม้สองข้างเลยนะ
ครับสองข้าง
คนจากดิน
ครับให้มันสูงจากพื้นดิน
เพราะว่าที่นี่มัน เรื่องคือที่นี่เรามันเป็นปูนเนาะ
ครับ
มันมีรางให้เวลาฝนตก น้ำก็จะ ซึมเข้ามาหาเอาเหยียบ
ครับหนึ่งกระบะนี้จะใส่กี่ห่อก็อยู่ที่ปริมาณวัสดุที่เราจะมาครอบหรือมาอบ
สมมติเราจะครอบด้วยอะไรเอาทีนี้
ครอบด้วยกระมังถ้าท่านจะทำเป็นธุรกิจทำเป็นปริมาณมากก็หากระบะผสมปูนมาครอบมาอบได้ครับ
จริงๆเนี่ยจริงๆเราใส่ได้ประมาณสัก
ประมาณสัก5ห่อได้ครับนี่
อันนี้มัน
1 2 3 4แต่ก็อยู่ที่ว่าตัวที่ครอบด้วย
ตัวที่ครอบนะ
ถ้าตัวที่ครอบมันครอบไม่หมดก็ใส่ให้ลดลง
คือครอบก็ต้องครอบให้มันครบนะไม่ให้มันเหงือลองครอบหน่อย
ครับครอบให้มันมิดครอบให้มันคลุมให้หมดนะครับเนาะ นะครับ ลักษณะนี้ ให้แดดส่องก็ประมาณ 5-10
อันนี้เราทำตัวอย่างแค่ก้อนเดียวนะครับจริงๆมันจะต้องเต็มพื้นที่นะ
ครับจะต้องเต็มไอ้
ตามปริมาณของ
ตะแกรงพลาสติกที่เราวางไว้นะฮะตรงนี้
ตามปริมาณ
อาจจะหนุนนิดนึงเพื่อให้เกิดความลาดเอียง ในการที่จะเกิดไอน้ำอยู่ในการอบตรงนี้ให้มันไหลลงไปได้สะดวก แต่ถ้าใส่ชั้นเดียว โดยมากแล้วก็จะอบได้สวยแล้วก็เชื้อจาวปลวกเดินได้ดีครับ
น้ำที่เรา เสด็จน้ำแล้วนะครับนี่ เนี่ยที่เรา วางในตะกร้ามีผ้าแยง หลัง น้ำที่มาก็คือน้ำเจ้าปลวกเราเนี่ยครับ นี่สามารถนำไปใช้ต่อได้นะนี่ที่มีเชื้อรา ทุกถัง อันนี้เราว่าจะไปใช้อะไรนะ
อันนี้จะไปเลี้ยงต่อที่ถังมักขยะ เศษอาหารจากโรงครัว
อ๋อสักยะ
คือจะไม่ทิ้งเลยตรงนี้จะเอาไปเลี้ยงต่อให้เกิดปริมาณที่มากขึ้นแล้วก็เอามา
ไปขยายเชื้อเนาะ
ไปขยายเชื้อเตรียมเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำเพื่อไปหมักเศษอาหารอยู่ตรงจุดที่เราเศษอาหารไปรวมกันนะครับ
นะเราจะมาใช้ต่อด้วยอะไร
ครับ เขาจะคือเอามาเลี้ยงเชื้อต่อเพราะว่าคุณสมบัติของจาวปลวกยังมีครบอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งมาให้อาหารเพิ่มมาเติมน้ำซาวข้าว ก็จะได้ปริมาณมากเหมือนที่เราเลี้ยงไว้ที่ทำ จุลินทรีย์จาวปลวกที่ไปแช่ปลายข้าวแต่กรณีตรงนี้เราจะมาเลี้ยงเพื่อเอาปริมาณเพิ่มมาแช่มา เพิ่มปริมาณเพื่อที่จะหมักขยะที่เหลือจากการทำอาหารในแต่ละมื้อแต่ละวัน เพื่อบริการจัดการตรงนี้1ดับกลิ่น2ทำให้ขยะย่อยสลายง่าย ครับ
มันก็มาขยายหัวเชื้อด้วย
ครับก็คือมาเพิ่ม
แล้วก็เตรียมถังไว้สักถังหนึ่งเนาะ
ครับ2
เตรียมสักเตรียมใช้2ถัง
ปริมาณเต็มที่เลยเพราะว่ามีเศษอาหารเยอะ
อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
หัวเชื้อที่ไว้กับการเติมตามลาด
อันนี้เราเลี้ยงไว้เป็นจุดอีกอย่างหนึ่งที่จะใช้งานอีกรูปแบบหนึ่ง
ก็คือหัวเชื้อจาวปลวกครับพี่น้อง อ้าว
ครับ
อันนี้ก็ หลักการเหมือนเดิมก็คือ
ครับ
เติมน้ำซาวข้าว
ครับก็คือมีเชื้ออยู่แล้วเติมน้ำซาวข้าวเติมน้ำเปล่าผสมเป็นการทำความสะอาดถังไปในตัวก็ได้
คน
เอาจุลินทรีย์จาวปลวกที่เรามาเลี้ยงเชื้อในบริเวณที่เราจะแช่เศษอาหารตรงนี้แล้วก็ขยะที่เหลือจากการทำอาหารเนี่ย เอาเฉพาะส่วนนี้เลยมาเติมมาใช้ในบริเวณนี้ก็เป็นการต่อยอดหรือของเหลือจากการหมักปลายข้าวอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดในการทำน้ำจุลินทรีย์จาวปลวก นะครับ
ถ้าขั้นทำอะไรนี่ก็หมักขยะยังไงเดี๋ยวก็เขาจะนำเสนอ
ครับ ขั้นตอนในหมักขยะเดี๋ยวมีปริมาณจาวปลวกที่มากขึ้นในการที่จะราดที่จะเทขยะหมักขยะเดี๋ยวจะทำให้ดู
นี่ก็มาราดนี่ด้วยเนาะ
ครับเนี่ยถ้าไม่ราดนี่มันพูนล้นไปหลายรอบแล้วครับนี่ราดแล้วมันยุบลงยุบลง แล้วข้างล่างมันก็เป็นดินเป็นปุ๋ยหมักไปแล้ว ครับ
ครับ
นั่นแหละ